ก็ถือว่า
มาร่วมงานขึ้นบ้านในพี่ลำพันครับ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเด้อ
นะครับ เจ้าของงาน
หลายๆ ถือว่าเป็นการทำบุญบ้านในปีที่ 2 ของป๋าอำนาจ
เจ๊
มื้อนี้ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวที่ร่วมด้วยช่วยกันทุกแผนกแหละครับ ผู้ดูแล
หน้าคือใสแท้
ว่าสิเป็นฝ่ายบริการทุกท่านที่บ่ได้เอ่ยชื่อ
หน้าสวยมาก
อยู่ในงานนี้ก็
ครีมเขาดี
ถือว่าบรรลุ
ครีมดีมาก
ครีมดีมากเลย
วัตถุประสงค์ไปด้วยดีกะ
ฮะ
เปลี่ยนไหม
ขัดบ่ได้กะทุกท่านนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน
ฝ้ามันลดลงไหมพี่ลำพัน หายเลยไหม
นี่ตรงนี้ไม่มีเลย
นี่มันหายเลยไหม
ใช่
ช่วงนี้นะครับ
ฝ้าหายเลย
ทางพระคุณเจ้าเพิ่นกำลัง
ไม่ได้อวย
ฉันภัตตาหารอยู่ข้างในนะครับ
ใส่กันแดดปะเนี่ย
เอาก็รอ ผู้ใดบ่ทันได้กินกะเชิญ
ไม่ค่อยมีเลยเนาะ
เดี๋ยวถ้ารับเศษหลวงพ่ออีกก็ได้นะครับ ข้างในเอามา
กินข้าวไป
ยัง
จักหน่อยเพิ่นก็สิพรมน้ำมนต์ทำพิธีบางส่วนนะครับ ในทางสงฆ์
ปลาร้าแซ่บปากแดงเรา
ปลาร้าแซ่บ